อันนี้คือทางเข้าบ้านจ๋านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็น
Missä meitä kotiin? Ei kuuluja.
สี่โมงเย็นก็มืดแล้วนะคะ หน้าหนาว สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเลิกงานกลับถึงบ้านแล้วนะคะ อากาศที่ฟินแลนด์ตอนนี้ก็อยู่ที่ลบสิบสี่ค่ะ ไม่หนาวมากเหมือนเมื่อวานนะเนาะจ๋าเลิกงานก็ตรงมาถึงบ้านเลยค่ะ ไม่ได้ไปแวะตลาดไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ฝรั่งเขาบอกว่าเขาอยากกินผัดไทยกับวันนี้จ๋าก็เลยอยากจะทำผัดไทยให้ฝรั่งกินค่ะ แต่ว่าวัตถุดิบของเรา มันไม่ได้ครบเครื่อง มีครบ มีอะไรเหมือนครบเครื่องเหมือนที่เมืองไทยอะเนาะ ก็หาได้ตามที่เรามีในตู้เย็นนะคะ ใส่อะไรมีอะไรก็ใส่ใส่ไปเลยค่ะ ฝรั่งเขาไม่ได้แบบเอ่อเรื่องมากหรือว่ามีปัญหาอะไรมากมาย ทำอะไรให้เขากินเขาก็กินหมดค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าผัดไทยของจ๋าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง จะน่ากินไหม ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไป เจียวให้กระเทียมเหลืองซอสปรุงรส น้ำมันหอยหน่อยนึงใส่น้ำปลาช้อนครึ่งผงนัวจักหน่อย หมี่อันนี้เป็นเส้นแห้งนะคะ จ๋าซื้อมาจากตลาด เอามาแช่น้ำไว้ให้มันนิ่ม ซีอิ๊วไม่มีเสียดาย แต่ไม่เป็นไรเนาะ ก็ยังพอมีสีสัน จ๋าจะใส่กุ้งแห้งลงไป ก็จะใส่พริกป่นไปนิดหน่อย ใส่ต้นหอมลงไป น่ากินไหมจ๊ะ ผัดหมี่เส้นจันทร์ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะ